สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดูกับโรตารี่ติดท้ายรถไถค่ะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อนิปโป้นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ 2.4 เมตรค่ะ ตัวนี้ก็จะมีตัวสำหรับเอาไว้รูปดินนะคะ สามารถกางออกได้ค่ะตัวนี้ เป็นลักษณะ รอบๆตัวนะคะ ทางด้านใบพวนนะคะ ก็จะเป็นใบ เล็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบพวนละเอียด นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นที่เอาไว้ต่อกับด้านท้ายรถไถนะคะ ตัวนี้ก็ เอาไว้เสียบกับยอย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเรามาได้นะคะ ทั้งเพจร้านนะคะ หรือว่าเบอร์โทรค่ะที่ ลงไว้ให้นะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ